สวัสดีครับผมจากช่อง KasetEcon วันนี้เราจะมาพูดถึงการเติบโตทางเศรษฐกิจและผลิตภาพรวม ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการพัฒนาเศรษฐกิจอย่างยั่งยืน การเติบโตทางเศรษฐกิจไม่ได้ขึ้นอยู่แค่การลงทุนหรือแรงงานเท่านั้น แต่ต้องมาจากผลิตภาพรวม ซึ่งเป็นตัวชี้วัดว่าประเทศสามารถใช้ทรัพยากรได้อย่างมีประสิทธิภาพแค่ไหน ด้วยแบบจำลองของโซโล มุ่งเน้นอธิบายการเติบโตทางเศรษฐกิจในระยะยาว โดยพิจารณาด้านอุปทานเป็นหลัก โดยแบบจำลองสามารถเขียนแสดงได้ด้วยสมการผลผลิตมวลรวมดังนี้ โดยที่ YT แสดงถึงผลผลิตที่เกิดขึ้นณเวลา t ใดๆ ซึ่งปริมาณผลผลิตที่ได้ขึ้นอยู่กับปัจจัยการผลิตหลักได้แก่ KT คือปัจจัยทุนณเวลา t LT คือปัจจัยแรงงานณเวลา t AT คือผลิตภาพของปัจจัยการผลิตโดยรวม หรือเรียกย่อๆว่าผลิตภาพรวมณเวลา t ประเด็นสำคัญที่นักเศรษฐศาสตร์ให้ความสนใจคือ การแยกองค์ประกอบของการเติบโตทางเศรษฐกิจ โดยมุ่งวิเคราะห์ว่าการเติบโตมาจากการเพิ่มปัจจัยการผลิต หรือมาจากผลิตภาพรวม ซึ่งเป็นการวัดประสิทธิภาพในการใช้ทรัพยากร หากประเทศใดมีการเติบโตจากการเพิ่ม TFP มากกว่าแรงงานและทุน ประเทศนั้นจะมีความสามารถในการแข่งขันระยะยาว โดยผลิตภาพการผลิตสามารถแบ่งออกเป็น2ประเภทคือ 1. ผลิตภาพเฉพาะส่วน คือการวัดว่าปัจจัยการผลิตเพียงอย่างเดียวสร้างผลผลิตออกมาได้มากแค่ไหน โดยที่เรายังคงสมมติว่าปัจจัยอื่นๆไม่มีการเปลี่ยนแปลง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราวัดว่าแรงงาน1คนผลิตสินค้าได้กี่ชิ้น นี่คือผลิตภาพแรงงาน หรือถ้าเราวัดว่าพื้นที่1ไร่ให้ผลผลิตข้าวได้กี่กิโลกรัม นี่คือผลผลิตต่อไร่ เนื่องจากวิธีนี้คำนวณง่ายและเข้าใจไม่ยาก คนทั่วไปมักคุ้นเคยกับการวัดแบบนี้มากกว่าการวัดที่ซับซ้อน และที่สำคัญคือมันสามารถใช้ตัวชี้วัดคุณภาพของแรงงานได้ด้วย เช่นผลิตภาพแรงงานใช้วัดมาตรฐานแรงงานและการพัฒนาของประเทศ แต่มีข้อจำกัดคือวัดแค่ปัจจัยเดียว ทำให้ไม่สะท้อนภาพรวมของการผลิตทั้งหมด และไม่แสดงผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงปัจจัยอื่น เช่น เทคโนโลยี หรือเครื่องจักรที่อาจมีผลต่อการผลิต 2. ผลิตภาพรวมปัจจัยการผลิต คือตัววัดประสิทธิภาพสูงสุด เพราะมันแสดงถึงประสิทธิภาพในการใช้ทรัพยากรทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นแรงงาน ทุน หรือเทคโนโลยีรวมกัน ซึ่งการเพิ่ม TFP ไม่ใช่แค่เพิ่มคนหรือเครื่องจักร แต่คือการนำเทคโนโลยีใหม่ๆ และวิธีการทำงานที่ดีกว่าเดิมมาใช้ ต่อมาเราจะมาทำความเข้าใจวิธีการวัดผลิตภาพรวมหรือ TFP ซึ่งเป็นวิธีสำคัญในการดูว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจ มาจากการใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ใช่แค่การเพิ่มทุนหรือแรงงานเท่านั้น โดยวิธีการวัด TFP มี 2 วิธีหลักๆ 1. วิธีแบบดั้งเดิม เป็นการวิเคราะห์ภาพรวมโดยสมมุติว่าการผลิตมีประสิทธิภาพเต็มที่ มักใช้ในการศึกษาระดับประเทศหรือภาคเศรษฐกิจใหญ่ๆ ข้อดีคือง่ายและเหมาะกับข้อมูลมหภาค แต่ไม่แสดงประสิทธิภาพรายบริษัทหรือรายอุตสาหกรรม 2. วิธีเส้นพรมแดนการผลิต เปรียบเทียบการผลิตแต่ละหน่วยกับผู้ผลิตที่มีประสิทธิภาพที่สุด นิยมใช้ในระดับอุตสาหกรรมหรือรายบริษัท มี 2 วิธีหลักๆ 1. DEA วิเคราะห์ข้อมูล Input Output แบบไม่ต้องกำหนดสมการล่วงหน้า 2. SFA แยกความไม่มีประสิทธิภาพออกจากความคลาดเคลื่อนทางสถิติ ข้อดีคือ วัดประสิทธิภาพเชิงเทคนิคได้ชัดเจน แต่ต้องใช้ข้อมูลจำนวนมากและซับซ้อน การเติบโตทางเศรษฐกิจที่ยั่งยืนมักเกิดจากการเพิ่มผลิตภาพรวม ซึ่งวัดว่าการใช้ทรัพยากรมีประสิทธิภาพเพียงใด การเพิ่มขึ้นของ TFP มาจาก 3 ปัจจัยหลักๆ ได้แก่ 1. การเปลี่ยนแปลงทางเทคนิค การพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ ทำให้ผลิตสินค้าได้มากขึ้น ด้วยทรัพยากรเท่าเดิม 2. การเพิ่มประสิทธิภาพ การจัดการและการใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่ามากขึ้น 3. การประหยัดต่อขนาด การลดต้นทุนเมื่อผลิตในปริมาณมากขึ้น องค์ประกอบสำคัญที่ส่งผลต่อการเพิ่ม TFP การวิจัยและพัฒนา เป็นแหล่งสำคัญของนวัตกรรมและเทคโนโลยีใหม่ ช่วยให้การผลิตมีประสิทธิภาพมากขึ้นทั้งในภาคเกษตรและภาคอุตสาหกรรม การถ่ายทอดและเผยแพร่ของเทคโนโลยี การลงทุนจากต่างประเทศเป็นช่องทางสำคัญในการนำเข้าเทคโนโลยี ช่วยให้เกิดการเรียนรู้และพัฒนาเทคโนโลยีในประเทศ การศึกษาและการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ การศึกษาเป็นพื้นฐานสำคัญในการสร้างนวัตกรรมและเพิ่มศักยภาพแรงงาน การเพิ่มทักษะแรงงานช่วยให้สามารถใช้เทคโนโลยีใหม่ๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ การจัดสรรทรัพยากรที่มีประสิทธิภาพ การเคลื่อนย้ายทรัพยากรจากภาคการผลิตที่มีผลิตภาพต่ำไปสู่ภาคที่มีผลิตภาพสูง การบริหารจัดการทรัพยากรให้คุ้มค่าเช่น การใช้เครื่องจักรและเทคโนโลยีอย่างเต็มประสิทธิภาพ ระดับการเปิดประเทศ การเปิดเสรีทางการค้าและการลงทุน ช่วยให้เกิดการแข่งขันและการเรียนรู้จากต่างประเทศ ประเทศที่มีความเชื่อมโยงกับเศรษฐกิจโลกสูงก็มักจะมีการเติบโตของ TFP ที่ดีกว่า หัวข้อสำคัญเกี่ยวกับปัจจัยที่กำหนดการเติบโตทางเศรษฐกิจระยะยาวของประเทศไทย จากงานวิจัยของสถาบันชั้นนำ 4 แห่งได้แก่ NESDB TDRI APO และ BOT ที่ได้วิเคราะห์ปัจจัยหลักๆที่ส่งผลต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศไทย โดยการเติบโตทางเศรษฐกิจระยะยาวของประเทศไทยจะต้องขับเคลื่อนด้วยการพัฒนาทุนมนุษย์ การวิจัยและพัฒนา โครงสร้างพื้นฐาน และการบริหารสถาบันที่มีประสิทธิภาพ ซึ่งภาครัฐมีบทบาทสำคัญมากในการสนับสนุนภาคเกษตร หากนโยบายรัฐเอื้อต่อการพัฒนาภาคเกษตร ก็จะช่วยให้เกษตรกรสามารถผลิตได้อย่างมั่นคง และแข่งขันในตลาดโลกได้ดีขึ้น ไม่ใช่แค่การลงทุนในกายภาพเพียงอย่างเดียว หากประเทศไทยสามารถดำเนินการตามแนวทางนี้ได้ จะช่วยให้เศรษฐกิจไทยเติบโตอย่างมั่นคงและยั่งยืนในอนาคต และนี่นะครับก็คือการเติบโตทางเศรษฐกิจและผลิตภาพรวม หากเห็นว่ามีประโยชน์ชอบอกชอบใจ และไม่อยากพลาดคลิปสาระแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพจ KasetEcon ของพวกเราด้วยนะครับ แล้วเจอกัน EP หน้า สวัสดีครับ